พ่อค้าซื้อปลาหน่อยครับ
นี่เลือกเลย
ปลาทอดนี่ตัวเท่าไหร่อะครับ
อันนี้ร้อยหนึ่ง อันนี้ร้อยยี่สิบ
อ๋อ เดี๋ยวผมโทรมาถามเมียก่อน พอดีเมียผมอยากกินปลาเหมือนกัน ฮัลโหลเธอ ฮัลโหล ว่าไงคะคุณ นี่เราอยู่ร้านปลาเนี่ย มีปลาอะไรมั่งคะ มีปลาทอดกับปลานึ่ง เธอจะเอาปลาอะไรอ่ะ อืม งั้นฉันเอาปลานึ่งก็ได้ค่ะ เอาตัวร้อนๆนะ
Nope.
พี่ปลานึ่งตัวนี้ร้อนไหมครับ
จะร้อนอะไรแล้วมันเย็นแล้ว
เออ นี่คุณ แต่ฉันไม่มีเงินเลยนะคะ อ๋อ เธอไม่มีตังค์เหรอ ไม่เป็นไร เมียคนเดียวเราเลี้ยงได้ โอเคค่ะ
Wow.
รีบกลับบ้านนะคะที่รัก โอเค งั้นแค่นี้นะ เดี๋ยวรีบกลับ พี่ งั้นเอาแต่ปลาทอดตัวเดียวก็พอครับผม งั้นเอาแต่ปลาทอดตัวเดียวก็พอครับผม
หนึ่งร้อยบาท
นี่รปภ มาเช้านี้ลูกผมมาโรงเรียนสายแค่ไม่ถึงสิบนาที ทำไมคุณถึงไม่ยอมให้ลูกผมเข้าโรงเรียน
Nope.
อ๋อ จะสายกี่โมงมันก็เข้าไม่ได้ครับ ผมไม่อยากคุยกับคุณ ไปตามผอ.มาคุยกับผมดีกว่า ผอ.วันนี้ไม่เข้าครับ ผอ.ยังไม่เข้ามา ก็เอาครูประจำชั้นลูกชายผมมาคุย ครูประจำชั้น อ๋อ วันนี้ก็ไม่เข้าเหมือนกันครับ แล้วเขาจะเข้ากันกี่โมง อ๋อ วันนี้เขาไม่เข้ากันหรอกครับ ไม่มีใครเข้าได้เลยครับ แล้วทำไมถึงเข้าไม่ได้ จะเข้าได้ไงครับ ก็วันเนี้ยมันวันหยุด
อุ้ย
มันวันหยุด เออ อ๋อนี่ผมจำวันผิดเหรอครับ เออ รูบารีสอร์ทสวัสดีครับ ยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับ พอดีสนใจอยากจะจองห้องพักสักหนึ่งห้องอะครับ แหม เปลี่ยนคนมาไม่ซ้ำหน้าเลยนะ
อุ้ย
แต่ผมไม่เคยมาที่นี่เลยนะครับ อ๋อ ผมไม่ได้หมายถึงพี่ครับ ผมหมายถึงพี่ผู้หญิงอะ ผมหมายถึงพี่ผู้หญิงอะ เอาพี่ เมื่อคืนผมเห็นพี่โพสต์โสดอีกแล้วอะ ก็เออดิ แล้วผู้หญิงคนที่พี่คุยอยู่ไปไหนอะ แม่ฉันให้เลิกวะ เอ้า ทำไมแม่พี่ถึงให้เลิกอะ ผมว่าเขาก็เป็นคนดี หน้าตาก็ดีออกนะพี่ ก็แม่ฉันอะเขาไปสืบมา
Nope.
เขาเลยรู้ว่าแฟนฉันอะเขาเป็นผู้หญิงกลางคืน เขาเป็นผู้หญิงกลางคืนแล้วมันแปลกตรงไหนอะ ไอเป็นผู้หญิงกลางคืนนะมันก็ไม่ได้แปลกอะไรหรอก แต่มันแปลกตรงที่ว่า ตอนกลางวันอะมันดันเป็นผู้ชายนี่แหละ เป็นผู้ชายนี่แหละ
อุ้ย
คุณพระ พ่อครับ ว่าไงลูก พ่อช่วยซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ให้หนูได้ไหมครับ ฮะ แต่พ่อเพิ่งซื้อเครื่องใหม่ให้หนูเมื่อสามวันที่แล้วเองนะ มันพังไปแล้วครับพ่อ แล้วหนูไปเล่นอีท่าไหนมันถึงได้พังอะลูก ก็เมื่อวานเนี้ย ตอนหนูเล่นอยู่ดีๆอ่ะ หนูก็เปิดไปเจอ มันเขียนว่าโหมดเครื่องบิน หนูก็เลยเข้าใจว่าโทรศัพท์มันมีโหมดเครื่องบินมันต้องบินได้แน่ๆ แล้วหนูก็เลยขึ้นไปบนหลังคาบ้าน เปิดโหมดเครื่องบิน แล้วก็ปล่อยโทรศัพท์ลงมาจากหลังคาบ้านครับพ่อ โอ้ยลูกกู ผมไม่รู้จะพูดกับมึงยังไงเลยเนี่ย ฮัลโหลเพื่อน ฮัลโหลว่าไงเพื่อน พอดีพ่อฉันเสีย เฮ้ย ฉันเสียใจด้วยว่ะ ฉันมีเรื่องจะรบกวนแกหน่อย ได้เลย แกจะให้ฉันช่วยอะไรว่ามาเลยเพื่อน ฉันจะขอยืมเงินแกสักสิบล้าน ไปจัดการธุระให้พ่อฉันนะเพื่อน โอเค เดี๋ยวฉันรีบโอนให้ ขอบใจมากเพื่อน นี่พ่อ ฉันโกหกเพื่อนรอบที่สามร้อยแล้วนะ ถ้ามีรอบหน้า ต้องเอาที่นาไปจำนองแล้วนะ เออเออข้ารู้แล้ว ขอเปิดนี้อีกเปิดเดียว รับรองรวยเละ